อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมคะกับเรื่องที่หลายคนกังวลใจกันเพราะว่าตอนนี้โอ้โหแพร่ระบาดไปหลายจังหวัดมากคุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อกับปลาหมอคางดำล่าสุดอีกหนึ่งแนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะ
อัปเดตหน่อย <laughs> ครับ
CPF ค่ะเขาได้มีการออกมาประกาศเลยนะคะสำหรับการรับซื้อปลาหมอคางดำจำนวน2ล้านกิโลกรัมในราคากิโลกรัมละ15บาทค่ะ นายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐนะคะประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF ค่ะได้ประกาศความร่วมมือกับคณาจารย์จาก3สถาบันการศึกษาชั้นนำนั่นก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารราชกระบังมหาวิทยาลัยขอนแก่น
อืม
รวมทั้งโรงงานผลิตปลาป่นเพื่อเป็นการบูรณาการการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ของปลาหมอคางดำโดยคุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐบอกนะคะว่าทางบริษัทตระหนักดีว่าขณะนี้การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเป็นความเดือดร้อนบริษัทก็เลยสนับสนุนแผนการปฏิบัติ5โครงการด้วยกันในการที่จะร่วมแก้ไขปัญหานะคะหนึ่งเลยสำหรับโครงการที่1คือทำงานร่วมกับกรมประมงสนับสนุนการรับซื้อปลาหมอคางดำจากทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศที่มีการระบาดในราคา15บาทต่อกิโลกรัมจำนวน2ล้านกิโลกรัมนำมาผลิตเป็นปลาป่นค่ะเพื่อเป็นการเร่งกำจัดปลาหมอคางดำออกจากระบบให้เร็วและก็มากที่สุดโดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาบริษัทได้มีการร่วมมือกับโรงงานปลาป่นสิริแสงอาลัมพีจังหวัดสมุทรสาครรับซื้อปลาหมอคางดำในพื้นที่ไปแล้ว
อืม อืม
600,000 กิโลกรัมด้วยกันค่ะ
ครับผมกับโครงการที่2นะครับร่วมสนับสนุนภาครัฐและก็ชุมชนปล่อยปลาผู้ล่าลงสู่แหล่งน้ำจำนวน 200,000 ตัวนะครับโดยที่ผ่านมาในบริษัทมีการส่งมอบปลากระพงขาวจำนวน 45,000 ตัวให้กับประมงจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็จันทบุรีครับก็ทั้งนี้เพื่อขั้นตอนในการปล่อยปลาผู้ล่านั้นเนี่ยเป็นไปตามแนวทางของกรมประมงนะครับโครงการที่3ครับร่วมสนับสนุนภาครัฐและก็ชุมชนรวมไปถึงประชาชน จัดกิจกรรมจับปลาสนับสนุนอุปกรณ์จับปลาและก็กำลังคนในทุกพื้นที่ที่ประสบปัญหาอย่างต่อเนื่องนะครับยกตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทได้ร่วมกิจกรรมลงแขกลงคลองทีมแม่กลองปราบหมอคางดำชื่อน่ารักมากๆนะจัดขึ้นในจังหวัดสมุทรสงครามแล้ว4ครั้งครับแล้วก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องในทุกๆจังหวัดด้วยนะฮะโครงการที่4คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากปลาหมอคางดำโดยมีสถาบันการศึกษาแสดงความสนใจเพื่อร่วมดำเนินการดังกล่าวแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและก็สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าพระคุณทหารลาดกระบังนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการวิจัยกันด้วยนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่ผ่านมาในบริษัทได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยหลากหลายมหาวิทยาลัยเลยและโครงการที่5ครับร่วมทำวิจัยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับในการหารือแนวทางควบคุมประชากรปลาหมอคางดำในระยะยาวด้วยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารราชกระบังและก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้แสดงเจตจำนงร่วมมือกับบริษัทในการบูรณาการความช่วยเหลือตรงนี้แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ นี่จะ